คุณเบนเดี๋ยวรอเกิดแฮมนี้เราค่อยดันขึ้นไป
ได้เลย
ข้างบน
ไม่ขุดกันเลยนะ ไอ้ Rifleman ขุดคนเดียว ทั้ง squad เหลือคนเดียวอ่ะไม่เล่นอยู่ไหนกันหมดเลย
คนก็เต็มนี่หว่ามันไปไหนกันหมดวะ
คนเต็มนะ โน่นไงเกิดเมนฮะ
โดนรื้อเป็นที่เรียบร้อย
ไปละ
อืไม่น่ารีบเลยกู